สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกช้างไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราไลฟ์ออกไปนะคะ 7,465 เพจเยอะไป
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังไลฟ์ออกไปนะคะที่เพจของ 90 ลูกทุ่งรักไทยค่ะ เพจของข่าวลูกทุ่งแล้วก็อีสาน FM อีสาน Family นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะ ห้องรับแขกช้างไทยของเราต้อนรับกุ้งสุภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องรอดูนิดนึงให้แฟนๆเข้ามากันนิดนึงก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเช็คในมือถือแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้นะคะ กดเก้าอี้นะคะ กดเก้าอี้ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
อ๋อ
แชร์
เก้าอี้อยู่ไหนคะ แชร์เลยนะคะ แชร์ด่วน เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึง เดี๋ยวไปดูที่ข่าวลูกทุ่งก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
แฟนเพจยอดนิยมอันดับหนึ่งในวงการลูกทุ่งของเรา นี่เสียงมาแล้วนะคะ แฟนๆทยอยทยอยทะแยงทะแยงเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้อนรับกุ้งสุภาพรนะคะ แฟนเพจข่าวลูกทุ่งนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะคำถามเต็มที่เลยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ แฟนเพจของอีสาน FM อีสาน Family ด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจของ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแฟนๆกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเช็คนิดนึง มือถือของน้องกุ้งอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวอ๋อกดแชร์ให้แล้วนะ วันนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากที่ได้มาคุยกันที่ห้องรับแขกของช้างไทยของเรานะคะ
ค่ะ เช่นกันค่ะพี่ออย
นะคะ แล้วก็ไลฟ์ทีเดียวเนี่ยไปถึง 3 เพจด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะแฟนๆที่ชมอยู่ที่เพจไหน อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะมากันเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูที่อีสาน FM อีสาน Family นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้
สามเพจด้วยกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะให้น้องกุ้งนะคะ ทักทายแต่ละเพจเลยนะคะแฟนๆที่เข้ามาในตอนนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้วอ่ะเริ่มต้นกันได้เลยนะคะอ่ะให้น้องกุ้งสุภาพรนะคะ ทักทายแฟนๆที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจข่าวลูกทุ่งนะคะกุ้งสุภาพรค่ะวันนี้มาเยี่ยมข่าวลูกทุ่ง
ค่ะ
นะคะวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะมาฝากผลงานเพลงใหม่ด้วย
นะคะเวลาที่เพจข่าวลูกทุ่งของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลงข่าวไปเกี่ยวกับเรื่องของน้องกุ้งสุภาพรยอดไลค์ยอดแชร์นี่กระหน่ำมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกำลังใจจากแฟนๆที่ติดตามน้องกุ้งสุภาพรเยอะมากๆด้วยเรียกว่า
<laughs> ค่ะ
FC เยอะนะคะแฟนเพจของ 90 ลูกทุ่งรักไทยค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
เข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ขึ้น 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะวันนี้กุ้งก็ยินดีมากนะคะที่ได้มา
ค่ะ
พบปะแฟนๆนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็นำผลงานเพลงใหม่มาฝากด้วย
ใช่แล้วนะคะของกุ้ง สุภาพรเนี่ยที่
ค่ะ
90 ลูกทุ่งรักไทยของเราเนี่ยนะคะสโลแกนก็คือดังเพราะฮิต 100% นะคะแล้วก็เวลาที่กุ้งมีงานใหม่ๆออกมาเนี่ยแฟนๆก็จะขอตลอด
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็เป็นแบบว่าเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะที่แบบว่าติดชาร์ตอยู่ในชาร์ตของ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วย
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะรวมถึงอีกหนึ่งแฟนเพจค่ะอีสาน FM อีสาน Family ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีสาน FM ค่ะ เข้ามากันหรือยังเนาะ
นะคะแชทได้เลยนะจ๊ะฝากคอมเมนต์ได้เลยของกุ้งนี่เป็นคนจังหวัดไหนอะคะ
จ้ะ เป็นคนอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญสามารถจะว่าวอีสานโลดได้เลย
เบาได้ค่ะ <laughs> ทันเบาไทยสีของเนี่ยจักหน่อยค่ะแต่ว่าถ้าเบาอีสานนี่ลื่นปรึ๊ดปรึ๊ดค่ะ <laughs> ค่ะแม่ค่ะ
<laughs> นะคะ นะคะแล้วปกติแล้วเนี่ยของกุ้งเองนี่ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเป็นหลักคะตอนนี้
อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าส่วนมากงานก็จะ อยู่ที่บ้านเยอะหน่อย
ค่ะที่อำนาจเจริญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้ววันนี้มีโอกาสได้ลงมากรุงเทพด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็ไม่พลาดที่จะแวะมาที่ห้องรับแขกของช้างไทยของเรานะคะซึ่งก็มี
ค่ะ
90 ลูกทุ่งรักไทยทั้งวิทยุมีแฟนเพจ 3 แฟนเพจเลยแล้วก็ลูกทุ่งสแควร์อีก1แฟนเพจด้วยนะคะจำบรรยากาศของลูกทุ่งสแควร์ได้ไหมที่เวลาไปขึ้นโชว์
ค่ะ จำได้ จำได้ขึ้นใจเลยค่ะ <laughs> สุดยอดมากค่ะอบอุ่นมาก
มันมากตั้งแต่แบบสิฮิน้องบ่ออะไรอย่างนี้นะคะเพลงดังก็คือสิฮิน้องบ่อนั่นเองนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะคะในทางที่แบบคนรู้จักเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่
ค่ะ
แต่แรกอะเราเป็นลำซิ่ง
ตอนนั้นก็คือเป็นหมอลำอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่เป็นลำซิ่งเป็นหมอลำอยู่แล้ว
อื
มีงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ม ค่ะ
อยู่ในภาคอีสานก็จะเป็นแนวหน้าในภาคอีสานแต่ว่า
อ่า ค่ะ
ทั่วประเทศเนี่ยคือเขายังไม่รู้จักเรา
ค่ะ
ใช่ก็ด้วยเพลงนี้ทำให้เรามีชื่อเสียงค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ไปไหนมาไหนคนก็จะแบบว่าทักทาย
ค่ะ
ร้องเพลงนี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
ค่ะ
จนมาถึงล่าสุดกับซิงเกิล ล่าสุดเลย
ใหม่ล่าสุด
ที่ชื่อว่า
ขึ้นแท่นแฟนเก่าค่ะ
อ๋อขึ้นแท่นแฟนเก่า
ขึ้นแท่นแฟนเก่าเป็นกอลัมน์ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเป็นกอลัมน์ เป็นทำนองลำแพนลำเพลินนะคะ
เป็น ค่ะแล้วมันผสมกับมีความเหมือนกับเป็นแบบ มีป๊อปป๊อปอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
คือเรา content เอาดนตรีนะคะที่เป็นกลิ่นอายของป๊อปป๊อปร็อก
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับแรปนิดๆแล้วก็
มีแรปด้วย
แล้วก็เป็น มันมีหลายๆท่อนนะคะที่แบบว่าดนตรีมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราอยากให้อีสานเราแบบโกอินเตอร์ไปอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีความแปลกใหม่
<laughs> ใช่
มีความโดดเด่นด้วยนะคะก็เลยจัดมาเต็มๆอยู่ในเพลงเดียวกันไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเพลงนี้นี่ขึ้นมารู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับหมอลำก่อน
ค่ะเป็นเกริ่นค่ะ
เขาเรียกว่าเกริ่นถูกไหม
ค่ะ ซึ่งอาจารย์นภัยมณีวงศ์เนี่ยแกเป็นคนแต่งกลำให้คุณพี่มนแคนอยู่แล้วคือื
ค่ะ อ ม
กุ้งก็เชื่อในฝีมือของแกค่ะใช่ว่า
ค่ะ
ฝีมือแกเนี่ยมันระดับแนวหน้าแล้วก็อยากได้ให้แกเนี่ยมาร่วมงานในจุดนี้ก็เลยลองดู
ค่ะ อ
สักตั้งหนึ่งแต่เป็นกลำที่แบบว่ามันก็เนื้อหาโอเคอะค่ะเนื้อหาเกี่ยวกับความรัก
ืม ค่ะ
ที่ผิดหวัง
อ่า
มือที่มีมือที่สามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจสาวๆที่แบบท้อแท้ในความรัก
ค่ะ
อย่าท้อแท้นะเราผิดหวังเราต้องสู้เราต้องสวยเราต้องเลิศอะไรเงี้ย
ก็คือคนจะเป็นแฟนเก่าได้ต้องสวยนะคะ
ใช่ก็ขึ้นแท่นแบบสวยๆเลิศๆลงมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องสวยกว่าแฟนใหม่ <laughs> นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พอเราออกมาแล้วเราชอบเลยไหมคะสำหรับเพลงนี้
<laughs> ชอบค่ะชอบ
ร้องยากกว่าเดิมๆเพลงเดิมๆที่เราเคยร้องมาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็เป็นที่เราถนัดอยู่แล้ว
ถือว่าเราถนัด ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเรื่องของ เนื้อร้องเรื่องของดนตรีก็มีความโดดเด่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมล่ะคะ
เสื้อผ้าหน้าผมก็น้องๆในทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้องสาวเหมือนเสื้อชุดเนี้ย
ค่ะ ชุดนี้เป็นยังไงบ้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ชุดนี้คือ ตัดมาโดยเฉพาะเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าชุดอะไรค่ะ
<laughs> ตัดมาเฉพาะซิงเกิลนี้ใช่ไหมคะ
มารายการโดยเฉพาะค่ะใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะมาเฉพาะที่ห้องรับแขกนะคะปรบมือนิดนึง
ใช่ ขอบคุณค่ะ
สวยงามมากๆเลย
อันนี้คือแบรนด์ของน้องสาวค่ะ JH Jenny Husher เป็นแบรนด์ที่น้องกำลังทำอยู่ในตอนนี้
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดพี่ดีเจออยแบบว่าอยากจะมีชุดสวยๆแบบนี้สามารถจะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ติดต่อได้
ค่ะติดต่อได้ค่ะทาง
อ๋อ
IG ก็ได้ ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะนี่คือแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจัดเต็มสำหรับขึ้นแท่นแฟนเก่านะคะปล่อยออกไปได้เข้าไปชม
<laughs> ค่ะ
MV แล้วด้วย
ค่ะ
นะคะเป็นการทุ่มทุนสร้างเหมือนกันนะคะ
ก็พอดีอยากให้ทุกคนแบบได้เห็นบรรยากาศที่มันแปลกใหม่บ้างก็เลยไปถ่ายอยู่ที่น้ำหนาว
ค่ะ
ค่ะเพชรบูรณ์ค่ะใช่
เพชรบูรณ์ วิวสวยบรรยากาศดีนะคะแต่ที่ละสายตาไปไม่ได้เลยก็คือคนร้องนักร้
ค่ะ <laughs>
องสวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงสวยขึ้นเยอะขนาดนี้คะ
อืม
เป็นเพราะอะไรไปทำอะไรมา
อืม ไม่รู้เหมือนกันค่ะคงจะแบบมีความสุข
happy
happy
เพราะว่าดูใน MV แล้วเนี่ยคือเรามีเปลี่ยนหลายชุดด้วย
ค่ะก็
นะคะแล้วก็
มีชุด ชุดที่น้องตัดให้อีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่ชุดนี้
ค่ะ อื
ค่ะแล้วก็จะมี
ม
แบบสไตล์วัยรุ่นหน่อยเข้ามาแล้วก็เป็นหมอลำบ้าง
ค่ะ อืม
เพื่อสลับสับเปลี่ยนไม่ให้คนแบบ อะไรล่ะไม่ให้คน
เบื่อ
เบื่อ
ได้เห็นอะไรหลากหลายนะคะแล้วก็แดนเซอร์ก็ดีดีนะคะแดนเซอร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะใน MV เพลงนี้นะก็กดเข้าไปชมได้นะคะ
ใช่ใช่ <laughs> อ่า
ใครอยากชม MV นี่คือต้องช่องทางไหนบ้างอะคะ
MV คือตอนนี้กุ้งมีช่องทางคือช่องใหม่ของกุ้งอะค่ะ
ค่ะ
อีสานเต้ Channel เป็นช่อง YouTube Channel ค่ะ ค่ะ
ชื่อนี้เลยนะคะก็หรือไม่จริงๆพิมพ์เข้าไปใน
ใช่ค่ะ
Google ก็ขึ้นแท่นแฟนเก่า
ใช่
ก็จะเจอเลยนะคะหลังจากที่ปล่อยไปกับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ใช่ค่ะ กระแสตอบรับถือว่าโอ้โห
ดีใช่ไหม
ถือว่าคาดไม่ถึงเลยนะพี่เพราะว่า น้องๆในวงการนะคะทุกคนเลยเขาสนับสนุนเพลงของเรา
ค่ะ ก็คือเอาไปร้อง
เขานำเอาไป cover บ้างเอาไปร้อง ตามงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถแห่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมอลำวงใหญ่ทุกวงค่ะ
อ๋อ
ต้องมีผลงานเพลงนี้
โอ้โห
อย่างเช่นปฐมบันเทิงศิลป์
ค่ะ
ระเบียบสาวน้อยอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดมากๆเลยนะคะเอาไปร้องกันเยอะมาก
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะหลายๆวงค่ะต้องขอบคุณ ทุกคนด้วยนะคะที่สนับสนุนผลงานเพลงของกุ้งนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะหลังจากที่เราได้แบบว่าได้ฟังไอซีฮิ
อ่า
ซีฮิน้องบ้อแล้วเนี่ยนะคะเพลงขึ้นแท่นแฟนเก่า
ค่ะ
ให้ร้องสดๆให้แฟนๆที่ชมทางเพจข่าวลูกทุ่งเพจอีสาน FM อีสาน Family แล้วก็เพจ90ลูกทุ่งรักไทยให้ได้ฟังกันสดๆนิดนึง
ได
นะจะรำด้วยไหมจะรำด้วยไหม
้ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเต็มที่เลย
<laughs> มันต้องยืนนะถ้าไม่ยืนเสียงมันจะไม่ออก
ได้ไหมได้ไหม ยืนได้ไหม หรือ
<laughs> ยืนได้ไหมคะอ๋อยืนอ๋อได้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 
เอาแค่นั่งพอเอาแค่นั่งพอเอาแค่นั่งพอ นะคะสักนิดนึงนะคะ
ได้ได้ได้เหยียดขาได้ไหมคะ
แฟนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมนะกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับกุ้ง
<laughs> ได้ค่ะ
สุภาพรสายรักนะคะวันนี้แวะมาที่ห้องรับแขกของช้างไทยค่ะ
ค่ะ
อ้าวเชิญเลยจ้า
สิลบให้เกลี้ยงมิน ลิ้น จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟน เก่า ละเคยเสียใจไว้ซึมเศร้า เขาเบาจนหน้าลา ลาย้อนมันทิ่มเข้าป่าเสียเวลา เพิ่นสิยายโอ้ยพอแล้ว บ่หำฮอนโอ้ยแน่นอนโอ้ยโอ้ยนาโอ้ย โอ้ยลานา
ปรบมือเลยค่ะ
อันนี้คือเกินค่ะ
น้ำเสียงเป็นเกริ่นนะคะ
อันนี้คือเป็นเกริ่น เสียงจะแหบๆหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้พักผ่อน
นะคะแต่ว่าเป็นศิลปินที่แบบว่ามีน้ำเสียงที่หนักแน่นมากๆนะคะเรานอกจากว่าหมอลำแล้วเพลงแบบว่าร้องได้ทุกสไตล์ทุกแนว
<laughs> ค่ะ ค่ะ ลองได้ทุกแนวค่ะ
อ๋อนะคะความสามารถเยอะมากจริงๆนะคะมีบอกว่าวันนี้ดูสวยมากนะคะสำหรับน้องกุ้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะชอบที่เป็นกันเองแล้วก็ดูสบายๆแบบนี้
ค่ะ
นะคะแฟนๆเข้ามาแล้วก็ กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้มาที่ห้องรับแขกของช้างไทยของเราได้ฟังขึ้นแท่นแฟนเก่ากัน
ค่ะ
สดๆนะคะการโชว์บนเวทีตอนนี้ได้มีการปรับหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
การโชว์ก็ปรับเปลี่ยนไปตามงานค่ะ
เวลาที่รับงานนะคะตอนนี้ ค่ะ
ก็ดูว่างานเนี้ยเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
นะคะ FC เขาว่ายังไงบ้างกับเพลงนี้
แต่ส่วนมากงานของกุ้งก็เป็นงานที่แบบ entertain สนุกสนานค่ะก็จะ entertain มากกว่าก็จะเต้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
สนุกสนุกมันๆกันไปนะคะซึ่ง
สนุกสนุกกันค่ะค่ะไม่ได้ซีเรียส
เพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่แบบว่าโดนอยู่แล้วได้สนุกสนานหน้าเวทีอยู่แล้วใช่ไหมคะนอกจากนี้วันนี้มีงานด้วยงานต่อที่ไหนอะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ที่บ้านบึงค่ะชลบุรี
ที่ชลบุรีนะคะใครอยู่ใกล้ๆ
ใช่แล้วนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจกุ้งได้นะคะกับทีมงานดาวฟ้าปีนแล้วก็กุ้งสุภาพรนะคะ คือวันนี้จะ มามอบความสุขให้แบบสุดเบี่ยงแน่นอนนะคะแต่พิกัดนะคะเดี๋ยวกุ้งจะลงให้ทุกคนติดตามไปดูในแฟนเพจของกุ้งนะคะกุ้งสุภาพรสายรักแฟนคลับนะคะ
ค่ะ ได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดแฟนๆชมอยู่อยากจะแบบว่าติดตามกุ้งสุภาพรนะคะติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
กุ้งก็ขอฝากนะคะ ผลงานแล้วก็ฝากติดตามนะคะการแสดงของกุ้งนะคะทางช่องทางหลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกุ้งสุภาพรสายรักแฟนคลับเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทางช่องทาง Facebook บ้างนะคะกุ้งสุภาพรอีสานเต้ยแล้วก็จะมี ช่องทาง YouTube นะคะอีสานเต้ย Channel นะคะก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเชียร์ให้กำลังแรงใจนะคะทางเพจข่าวลูกทุ่งนะคะแล้วก็ลูกทุ่งรักไทยนะคะแล้วก็
ค่ะ 90นะคะ
อีสาน FM ด้วยนะคะ
นะคะแวะเข้าไปแบบว่าขอเพลงของกุ้งสุภาพรได้ตลอดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าปีหน้านี่เรามีลูกทุ่งสแควร์นะเดี๋ยวต้องเชิญไปขึ้นเวทีสนุกสนานม่วนมันด้วยกันนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่เชิญโกรธแล้วค่ะ
<laughs> เจอกันนะคะสำหรับแฟนๆของกุ้งสุภาพรทุกคนเลยค่ะนะสุดท้ายให้น้องกุ้งฝากผลงานขึ้นแท่นแฟนเก่าอีกสักทีหนึ่งกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ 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 ยังไงกุ้งก็ฝากนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะคะเป็นกอลัมน์พี่น้องค่ะโจโจมวลมวลคือเก่านะคะ ในสไตล์ของกุ้งเองนะคะซึ่งมีจังหวะที่โดนใจนะคะแล้วก็สนุกสนานนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกับผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดให้กำลังเชียร์แรงใจนะคะเยอะๆกับผลงานเพลงขึ้นแท่นแฟนเก่านะคะ
นะคะมีน้องใบเฟิร์นสุธิยาเข้ามาบอกชอบมากเลยขึ้นแท่นแฟนเก่า
น่า
อันนี้ไป cover หรือยังจ๊ะ
อ๋อ cover หรือยังคะ
นะคะต้องถามใบเฟิร์นนะคะว่าไป cover หรือยังนะคะสวัสดีคุณปรีชาด้วยบอกว่าน้องกุ้งงามขึ้นเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะมีแฟนๆที่เข้ามาทักทายกันนะคะกับน้องกุ้งสุภาพรนะจ๊ะ ตอบกันนิดนึงนะคะสวยขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้เห็นว่าแบบเหมือนมีแบบน็อกเข้าโรงพยาบาลไปเลยด้วยใช่ไหมคะ
สุขภาพ ใช่คือเครียดนะคะก็เครียดนิดนิดนึง คือโควิดทำเส้น <laughs> ใครๆก็ต้องโดนนะพี่เนาะ
<laughs> อันนี้นี่ เครียดกันหมดทุกคนเลยนะคะโควิดนะคะ
เครียดกันหมดทุกคนเลยนะคะเนาะ ก็ตอนนั้นก็เป็น ไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
ค่ะคือบ้านหมุนนะคะพี่
อ๋อ
บ้านหมุนคือโรคนี้กุ้งก็ไม่คิดว่ากุ้งจะเป็นนะ
ด้วยที่แบบไม่ใช่คนอ้วนนะแล้วก็เป็นคนที่อ่อกกำลังกายสม่ำเสมอคือเต้นหน้าห้านเกือบทุกวันนะ
ใช <laughs> ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรคืออาจจะเป็นกรรมพันธุ์ที่หมอบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการที่เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็จะมีผล
ค่ะ
ใช่ก็ทำให้
นะแต่ว่าตอนนี้สุขภาพดีขึ้น
ตอนนี้ก็ตามคำแนะนำของหมอนะคะคือไม่กินนู่นกินนี่ที่แบบ
ค่ะ
ไม่ทำให้มันทำให้เป็นโรคนี้ นะคะไอ้พวกไอ้มะพร้าวพวกกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกไขมันต่างๆหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงค่ะของทอดของมันอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ ค่ะก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นตอนนี้โอเคแล้วเนาะกลับมาลุยงาน
ใช่โอเคแล้วค่ะ กลับมาลุยงานให้ทุกคนได้สนุกกันนะคะ
ค่ะ ใครอยากจ้างนะคะเบอร์ไหนคะถ้าจ้างงานโชว์
เบอร์092ค่ะ 3280099ค่ะ
ค่ะ จดไม่ทันค่ะจดไม่ทันค่ะ
092-328-0099 จ้า
โอเคค่ะจ้างงานได้ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณกุ้ง
ทั่วประเทศค่ะ
สุภาพรมากๆค่ะที่มาพูดคุยกันนะคะที่ห้องรับแขกของช้างไทยของเราแล้วก็ไลฟ์ออกไปถึง3เพจด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆทางบ้านด้วยนะคะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาพูดคุยกันที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็โอกาสหน้านะคะจะเป็นศิลปินท่านไหนที่มาคุยกันแบบนี้นะคะเหมือนกับน้องกุ้ง สุภาพรก็คอยติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ไปแล้วค่ะขอบคุณพี่บอยค่ะ บ๊ายบาย
ย ไปโชว์ตัวต่อนะคะไปงานต่อ บ๊ายบายค่ะ